ก็อย่างที่เคยชีย้แจงไปในรายการหนกระแสนะคะว่าเราพร้อมแล้วก็ทางทีมทานายก็ทํางานอย่างรวดเร็วมากเพื่อที่อยากได้เรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ค่ะเพื่อที่หลังจากนี้จะได้ไปทำมาหากินกันต่อแล้วก็จะได้สบายใจไม่ต้องตกเป็นแบบคําเชิญของสังคมใดๆน,น,นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักในด้านขอโซเชียลแล้วก็เวลาขายของอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาบางทีมันก็ทําให้เรารู้สึกเฟลรู้สึกแบบไม่มีกําลังใจวันนี้ก็อยากเคลียร์ทุกอย่างให้จบโดยเร็วที่สุดค่ะ ครับผมเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็บินมาจากคอนเก่นกเลยเนาะเพื่อมาสแสดงความประทิ์ใจก็วันนี้ก็มาพบเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อให้ความร่วมมือเนาะครับครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าผมไม่มีในรายชื่อแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยไลฟ์กับแม่ตั๊กนะฮะแล้วพอเห็นปั๊บเหล่าคนดังอินฟูให้ออกมาแสดงความประทิ์ใจผมรู้สึกว่าผมไม่นิ่งนอนใจก็เลย โทรเรามีที่ภาษาคือทีมบริษัทธนาไพศาลนะครับบอกพี่ผมอยากมาแสดงความรู้รสึกใจว่าครั้งหนึ่งผมเคยมาไลฟ์เ,เรื่องของอของโคโค,ค่นะฮะโปรตีนอา,าอาหารเสริมแล้วก็มีอสองครั้งแล้วก็ไปคอนเสิร์ตงานเปิดตัวครับผมนั่นแหละครับแล้วรู้สึกว่าเราอยากมาให้รู้ว่าเฮ้ยผมรู้สึกใจนะผมผมผมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะ และอีกอย่างนองพอพอมีเพจเอาไปลงมีคลิปอะไรเอาไปลงเนี้ยเราไม่ควรอยู่เฉยเราไม่ได้รไม่ได้ายทอได้ไม่มีครับของผมเนี่ยเมื่อปีหกห้าปีหกห้าหลังจากที่ตอนนั้นออกจากผลนกระแตะแล้วก็ได้ราคาติดต่อมาครับนั่นแหละครับผมก็คือไปไปแล้วก็ไปเต้นไปอะไรตอนนั้นนะครับแล้วก็คุยเคียว,ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นั่นแหละครับผมเราได้มีความส,สมนิทสนมไหมไม่มี ไม่มีสนอมไม่เคยไปกินข้าวไม่เคยไปงานไหนที่แบบว่านอกเหนือจากที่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 นั่นไม่เคยเลยนี่เรื่องจริงเราเอาการติดต่อแม่ตัดติดต่อเองโดยตรงหรือว่าผ่านน้องผ่านน้องเข้ามาครับพี่วานใช่ครับผมนั่นแหละพี่วันได้รับเป็นค่าตัวหรือว่าเป็นของไม่เคยได้สิ่งของได้เป็นค่าตัวครับไม่เคยได้สิ่งของได้ทั้งสิ้นเลยไม่มีสักนิดหนึ่งได้เลยคนจะเป็นเลอไรหนึ่งชั่วโมงแสนห้าอะไรเงี้ยพี่วัเป็นยังไงเลยของผมหนึ่งแสนครับครับ พี่บอลจะเป็นลักษณะเราไม่ได้เรียกร้องด้วยนะครับก้อขออนุญาตก่อนว่าปกติพี่บอลไม่รับไลฟ์ถ้ารับคือทางค่ายทางบริษัทต้องใช้เวลาสกรีมคนด่วนต้องดูใบอนุญาตดูสินค้าดูอยอยทัทุกมดถ้าทีนี้เคสเนี้ยเราเราเช็ค克拉แล้วก็เช็คน้องๆที่เคยไปไลฟ์เราก็มองว่าโอเคเราไ,ได้แต่ทีนี้เราไม่มีเลสเราก็เลยบอกเอาเอ,าเ,อาเอาสะดวกเขาละกันว่าเขาเคยจ้างใครเท่าไหร่ล้วให้เขาเสนอมานะครับเราเอาแบบนั้นดีกว่า ตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะนะครับครับตอนนั้นเราได้ไีเช็คเขาบ้างไหมว่าเรื่องเงื่องหลักแต่กาวเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ตากครับโอ้โหเพราะเราเห็นว่ามีคนไปไลฟ์มีคนไปไลฟ์อะไรเงี้ยครับนั่นแหละแล้วเราเพิ่งเอ่อออกออกจากรายการมาครับพักหนึ่งนั่นแหละครับผมนั่นแหละครับอย่างในกรณีเจนนี่เจนจนี่บอกว่าหจากเจนนี่ เข้าไปในรายการเรียบร้อยแล้วผมกลับมาถึงบ้านมันความรู้สึก่ไม่ชอบมาพาคนก็นเลยเลิกกัคนไปถูกไหมคะอันนี้ก็รมีของผู้ใหญ่บ้านที่แหลกของกอน,น,ม,กนมีความรู้สึกตังหิดตังหิดใจอะไรบ้างไหมว่ามันเริ่มไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออส่วนตัวก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะว่าเออผมไม่ได้สนิทก,กับเขาน้องไม่รู้จักการเจอกันแค่สองครั้งจบไลฟ์ปุ๊บผมก็รีบไปคอนเสิร์ตต่อเลยไปเจอแต่ละครั้งก็มีแต่งานรีบๆนะครับคือไลฟ์ล่าสุดที่เจอกันก็พอจบไลฟ์ปุ๊บก็ขึ้นรถไปคอนเสิร์ตต่อเลย ไม่ไม่รู้สึกอะไรตอนนั้นเลยนะครับแ้วผบอลานเหตุการณ์อะไรที่เราสึกว่ามันแปลกไหมน่าเอกอะไรเงี้ยน่าแปลกคือถามว่าเมื่อปีหกห้าเราไปไลฟ์เราเสร็จปับ๊บผมเสร็จผมกลับเพราะเราไม่ได้เราไปงานปางงานเพราะหลังจากที่ที่ตอนนั้นอะออกจากหัวผมก็กแต๋ที่ผมมีประเด็นตอนนั้นก็ไปงานเพราะมันมีงานตลอดน้ารับผมไม่เคยไม่เคยไปกินข้าวไม่เคยไปเที่ยวหรือว่าไปใดๆต่อกับเขาเลย ตอน,นนี้พี่บอลเคยรู้จักเขามาก่อนไหมแล้วก็เขาทำธุรกิจอะไรทำไมเขาก็ดูด, <ๆ S 2> ดูดูที่ที่น้องๆที่ท<ๆ>อะไรไปเลใช<ๆ>เ่เหมือนเหมือนเหมือนทุกคนที่ที่ได้ดูครับ <S <S อ,อ,อ,อ๋ออ๋อเขาไล่เขาเออขายของแค่นั้นเองนั่นแหละครับไว้เาเราไม่ได้แตกไปเหล่าวามร่ำรวยของเขาใช่ไหมก็แบบเออทำไมแบบดูแบบร่ำซ้ำร่ำรวยร่ำรวยจังเลยคนนี้อะไรย่างเงี้ยค่ะพะตอนนั้นผมก็โอ้โหปัญหาผมตอนนั้นผมก็ช่วงนั้นอหะที่้นที่ผมเจอวิกฤตเรื่องเรื่องที่มีปัญหากันนะครับนั่นแหละฮะผมก็ ยุ่งแต่ง,งานไม่ได้ไม่ได้ไปดังดูอะไรเลยครับเ้าองบิกว่าตั้งรายเรื่องอะไรนะรายอ,อะไร,รอ่า <c oughs> รายแรกเป็นเหมือนอาหารเสริมครับเพื่อกัอบน่าจะเป็นโปรตีนนะครับตมาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็ล่าสุดก,ก็เป็นไปร้านทองทำร้านทองที่ที่ตามภาพออ,อกมาเลย <c oughs> แต่ตอนนั้นเราเราไปคือเราก็ไปตามสคริปต์แต่ว่าเราก็ตรวจสอบดีว่าโอเคร้านทองเขามีอยู่จริงแล้วก็มีลูกค้าอยู่จริงอย่างที่บอลบอกว่าเราก็เห็นอินฟูซึ่งอื่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย้วยความเราไปเราไปด้วยความแบบ ไปตามหน้าที่ปกปิดกิจการของเราอ่ะเนาะจบงานแล้วก็กลับครับของเราเป็นาาการว่า้งแบบไหนครับครั้งละเท่าไหร่ชั่วโมงละยังไงอ่าของผมเป็นชั่วโมงชันะ่วโมงละชั่วโมงละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับตอนนั้นครับอันนี้คือราคาเท่ากับตอนที่ไปไลฟ์ขายของจริงครั้งแรกใช่ไหมราคาเท่ากันครับหนึ่งชั่วโมงครับก็มีเลทนิดๆตอนนั้นของซึ่งค่ะของเราไลฟ์เขาสุดท้อง อของเจนนี่มีสัญญาโปรตีนค่ะแล้วก็มีในส่วนของเม์ไลฟ์ค่ะ,ะแล้วก็เหมือนพี่หลายท่านนะคะก็จะสอบถามว่าถ้าเจนนี่รู้สึกไม่สบายใจทําไมถึงขึ้นออกมาแจ้งอันนี้ขออย่าแจ้งตรงๆนะคะว่าเราเนี่ยผิดสัญญาพรีเซนเตอร์ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายยกเลิกสัญญาเนี่ยเราอาจจะผิดกฎหมายได้หรือว่าเราอาจจะโดนฟ้องได้นะคะซึ่งพอมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เจนนี่แจ้งให้ฟังว่ามันเกิดความไม่สบายใจแล้วเราสามารถที่จะออกมาจากจุดตรงนั้นได้จุดที่เราไม่สบายใจเราก็เลยออกมา นะคะและถ้าหลายท่านแบบถามว่ารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วไม่แปลกใจกับความร่้งตัวที่เกิดขึ้นหรอจริงๆเรารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วพี่เขาก็มักจะเล่าให้ฟังเสมอถึงภิภูมุลึกเรื่องหลังของเขาไม่ว่าจะเป็นการที่ขายของในตลาดนัดมาก่อนหรือว่าเป็นเด็กใต้เหมือนกันหรือว่าการสู้ชีวิตซึ่งเราก็เห็นภาพเหมือนที่พี่ๆเขาเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังในไลฟ์สดต่างๆเราก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้นซึ่งตอนนั้นตอนที่หนูร่วมงานหนูไม่รู้ว่ามีกรณีเกิดการที่มีผู้เสียหายเกิดขึ้น พอวันนี้ที่มันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นในส่วนของหนูเนี่ยยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจาไลฟ์ของหนูแต่หนูก็แค่อยากมาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะตอนที่เป็นไลายขายเขาก็มีสคริปต์ให้เราเหนว่าเราต้องพูดแบบนี้นะ,ะมีในส่วนของโปรโมชั่นค่ะใช่แล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาต่างๆเนี่ยถามว่ามีสคริปต์บ้างไหมมีแต่ว่าเราก็คัดกรองแล้วก็ไต่ตรองอีกทีว่าสามารถพูดได้มากน้อยแค่ไหนค่ะยนะคะ ขาพูดตามคริปเขาไหมหรือว่าเขาให้เราพูดเองเอ่อเท่าที่ไปวันนั้นคือแทบไม่ได้พูดเพราะว่าผมไปยืนเป็นวุ้น<ม>เป็นตัวประกอบให้เขาไลน์นะฮะก็แล้วก็มีการหยิบจับกระเป๋าเขาก็มีการเหมือนไปไปรับชมแบบความมั่งคั่งของเขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่โปรโมชั่นผมแทบไม่ได้พูดในวันนั้นครับมีความกังวลใจอะไรไหมตอนนี้เพราะว่าการรถทุกคนจะต้องแบบวีเหี่ยวหมดเลยอ่ะถามว่ากังวลใจไหมก็ไม่กังวลใจเพราะว่าเราก็บริษัทอยู่แล้ววันนี้เรามาพบก,กับสื่อมวลชนแล้วก็ได้พูดผ่าน สื่อวันนี้ว่าอย่างไรเรา,ราก็มาซื่อทเจาที่แล้วนะครับผมถ้าถ้าเกิดท่านอยากได้ข้อมูลอะไรหลักฐานการดีลงานแล้วก็สลิปการรับเงินส่วนเรื่องเงินที่เรารับมาถ้าเกิดจากทางเจ้าที่ตรวจสอบว่ามันไม่โอเคหรือมันมันต้องเอากลับคืนไปผมก็ยินดีที่จะมอบให้กับทางเจ้าที่เหมือนกันครับยืนรับคืนค่าตัวแลใช่ถ้าค่าตัวตัวนี้มันมันเป็นไม่โปร่งใสหรือยังไงผมก็ยินดีที่จะคืนให้กับทางเจ้าที่ไปตรวจสอบได้เลยครับค่ะเช่นนี่เองก็มีกำไรที่พอ จริงๆตรงนี้ต้องชี้แจงตรงๆนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไม่โอเคแล้วที่เรามาคืนเพราะเราเสียความรู้สึกใดๆคืออาจจะไม่เกี่ยวตรงนั้นเพราะไม่งั้นเราคืนไปนานแล้วแต่วันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความซึ่งวันนี้เรานํากําไรที่เราได้มามาแสดงความเป็นใจแล้วก็มาให้ทางตารวจเนี่ยเขาพิสูจน์ก่อนว่าเงินที่ซื้อให้เราตรงเนี้ยมาจากตรงไหนปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็เป็นเงินที่แบบอันตรายหรือไม่วันนี้เราก็เลยอยากจะนํามาเพื่อให้ทางตารวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ แต่ในส่วนของนาฬิกานี่คือมัน,น mm hmm. ไม <S 2> 2 <S ่เกี่ยวกับค่ะไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ซื้อเองแล้วก็อย่างที่โพสต์ไปว่าใบเตอร์ทุกอย่างเจอแล้วค่ะแล้ววาถ้าเกิดพิสูจน์แล้วว่าเงินเขาไม่พริสูธิ์ติดกฎหมายรือไง้เราจะคืนนะคะตัวเราผมได้บอกที่ที่ไปศาลแล้วว่าสองครั้งสองแสนผมยินดีคืนแล้วไปชดใช้ให้กับคนที่เขาที่เขาเสียหายผมยอมคืนเพราะไม่งั้นอะถ่าผมคงไม่ออกมา แสดงความรู้สุกใจผมคืนแน่นอนครับแล้วไม่มีแบบว่ามาหักผมให้หมดเลยสองแสนครับแล้วในส่วนของความต้อเราจะคนชื่อเสียงนะอเพอออกมาทํางานก,กับแม่ตากับก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เขาไงส่วนกระทุคนได้รับจากสํการเชื่อที่พวกเรามาตรวตตัวในงานเขาอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะสื่สอสารก,กับคนที่เราต้องเสหาอก็ยอมรับว่าเสียใจนะคะเพราะ,ะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เราไปแล้วมันก็มีผู้ชมดูมากขึ้นและทุกคนก็ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เข้าไปติดตามเขามากขึ้น แต่พวกเราเองก็ไม่ทราบจริงๆนะคะว่ามันจะเกิดกรณีที่มีผู้เสียหายแบบนี้อยากให้ใช้วิจารยาณตรงที่ว่าถ้าวันนี้มีผู้เสียหายแล้วเรายังไปรับงานหรือพวกเราเนี่ยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ําๆในภายภาคหน้าอันนี้สังคมลงโทษพวกเราได้เลยแต่นี้มันก็เป็นกรณีแรกเป็นเคสแรกของพวกเราเหมือนกันเราทําหน้าที่รับสร้างงานต่อไปนี้นะคะอย่างที่จะนี่แจ้งว่าเราจะมีทีมทนายนะคะบริษัทของทนายไพศาลเนี่ยดูแลกเกี่ยวกับฝ่ายกฎหมายของการรับงานทุกอย่างไม่โปรง่งใสไม่ปลอดภยัยแจกไม่ชัดเจนหรือว่า ผู้ที่มาจ้างเราเนี่ยอยู่ในคดีความต่างๆอันนี้คือจะให้ทางทีมทนายเนี่ยดูแลทุกอย่างตรงนี้นะคะแล้วก็ขอโทษจริงๆสําหรับท่านใดที่ต้องเป็นเหมือนแฟนลับเจนเนี่แล้วไปติดตามทางแม่ตางก็ได้รับความเสียหายรู้สึกเสียใจมากจริงๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าตรงไหนที่ช่วยได้หรือสามารถเป็นกระบอกเสียงในการแก้ปัญหาได้ก็ยินดีที่จะรับฟังทุกคนค่ะต้องใช้อะไรที่สุดบ้างเพื่อแบบยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ไเกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวข้อมเลยเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะ ประเด็นแรกเนี่ยจากเคสร้านทองนะครับแม่ตัก๊กป่าเบียนะก็กระทบศิลปินดารานะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เป็นจํานวนมากนะทนายแจ้งเตือนอย่างนี้ก่อนนะครับบุคคลใดที่เกี่ยวข้องนะให้เข้ามามอบตัวมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่มอบตัวนะมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับอย่าหลบกนะครับทนายหลายท่านก็เตือนแล้วนะผมยกตัวอย่างอย่างเคสแม่ตัก๊กปะาเบียเนี่ยอาจารย์เดชานะครับซึ่งสนิทกันนะก็อบอกแล้วว่าให้เข้ามาให้เข้ามามอบในแต่ครั้งแรกแต่ไม่มา สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวถูกจับถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับและอีกเรื่องหนึง่งประเด็นที่ทั้ง3าท่านนะผมต้องเรียนก่อนว่าตัวความของผมนะครับก็คือเจนนี่กับพี่บอลน,นะส่วนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นลูกความของทนายพัทซึ่งซึ่งเป็นทนายเ,เพื่อนกันอยู่แล้วนะเป็นน้องนะครับอ,อ,อย่างนี้ทรัพย์สินใดๆที่ลูกความได้พูดไปเมื่อกี้นะนะครับไม่ใช่การคืนนะครับเขาได้มาโดยสุจริตนะครับตรวจสอบได้แต่เป็นการส่งให้ตรวจสอบ นะครับทรัพย์สินใดๆหรืออะไรที่ได้มาโดยเชื่อว่ามาจากการกระทําที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเรามายืนยันความสุดโดยการส่งให้ตรวจสอบเมื่อมีคําพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะทําเรื่องขอคืนนะครับไม่ใช่ว่าเพราะว่าบางสัตว์บางอย่างเนี่ยก็คือสุจริตมันสุจริตหมดแหละไม่ว่าจะเป็นกําไรการให้อย่างของพี่บอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรียกค่าตัวก็ไปแต่คนที่ติดต่อไปก็เ,เรียกว่าเกรงใจกันไปก็ค่าตรงค่าตัวเห็นไหมมันมีราคาไม่เท่ากันเห็นไหม แสดงว่าเขาเสนอให้เองอย่างเจนนี่นี่ก็โดนหลายหลยดอกนะอย่างเช่นไอ้โรเล็กอ้างว่าส่งให้เขาซื้อเองไอ,อ้ปาเต้อ,อะไรเนี่ยส่งเองเ,ออเขาซื้อเองแต่ก็ไปจัดฉากนะหรือไม่อย่างไรนะผมพูดอย่างนี้นะว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังความสําเร็จไอ้เงินอะไรนะเค้กวันเกิดสองล้านดึงมา20,000จริงหรือไม่อย่างไรทนายไม่ยืนยันนะก็ทนายเคยพูดไปแล้วนะความปลอมจะปรากฏเมื่อความจริงถูกพิสูจน์นะครับฉะนั้นเสร็จทรัพย์สินทุกอย่างตรงนี้ ส่งให้ตรวจสอบครับไม่ได้คืนเมื่อสารมีคำพิพากษาถึงที่สุดถึงสารสูงสุดแล้วจะทำารร้องขอคืนทั้งหมดครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเงินที่ได้มาจากการถูกว่าจ้างนะครับให้ไลฟ์ขายสินค้าหรือให้ไปแสดงคอนเสิร์ตหรือใดๆที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าศิลปินอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับรับมาโดยสุจริตไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงขาดเจตนาทั้งหมดเพราะไม่รู้เรื่อง อย่างที่นักข่าวท่านเมื่อกี้ถามดีว่าเขามีสคริปต์ให้ไหม mm hmm. เพียงแต่โปรโมชั่นเพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสกิดกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง mm hmm. เขาไม่รู้ครับยืนยันว่าสิลป,ปินลาลาเหล่านี้ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงไม่ทำหรอกนะับเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างมีเอฟซี hmm. มันก็เหมือนไปร่วมกันนะฮะไปร่วมกันกระทําการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะดังนั้นเสร็จที่มาวันนี้นะครับก็เปิดเลย พี่บอลโทรมานะครับแล้วก็เจนนี่โทรมาชายพัดทนายชายพัทโทรมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากเปิดเลยเหมือนกันเพราะพวกเราบริสุทธิ์ก็ของจริงครับไม่เป็นเป็นพาธิที่ไม่ได้หลบหลบอยู่หลังพระจันทร์อยู่แล้วก็เดินมาแสดงความบริสุทธิ์แบบนี้เลยเดียวทุกอย่างจะมอบให้กับพนักง,งานสอบสวนแต่วันนี้เจนนี่ก็ติดภาร,รกิจนะครับซึ่งว่ามีญาติเนี่ยป่วยอยู่ก็อาจจะมาพบก่อนแล้วจะมีการนัดในภายหลังนะครับก็ฝากไปยังอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดาราทุกคนนะครับ เชื่อทนายนะทนายหลายท่านเนี่ยเวลาคุณคิดว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องขาดยานาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ทําผิดคุณออกมาก่อนอย่าให้หมายเรียกล่อนไปเพราะถ้าหมายเรียกล่อนไปสองครั้งไม่ถึงหมายจับนะครับฉะนั้นคุณจะเครียดตั้งแต่สัมภารกรณนะครับยันสคบมูลฐานความผิดร่วมกันชอบโกงหรือไม่มันเป็นมูลฐานความผิดของฟอกเงินพรบอคอมแสดงข้อความเป็นเท็จนะครับพรบคุ้มครองผู้ริโภคต่างๆเ่าเนี้ยถ้าเขาตามมาตรา83ร่วมกันเนี่ย เกมทุกไลน์ผมบอกไว้ตรงนี้ออกมาฮะไม่ต้องหลบเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยผมบอกให้ทําไมแม่ตัก๊กป๋าเบียยังไม่ได้ประกันตัวคำคับค้านของว่นนานางสาวสวนบอกเลยว่าบอกอย่างเดียวเลยว่ายังสอบปากคาไม่เสร็จเพอเขาจะถามว่ามีศิลปินดาราคนไหนอะที่ร่วมไร้สดกับคุณบ้างร่วมกิจการธุรกิจกับคุณมัง่งไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือเรื่องทองหรือเรื่องใดๆแล้วเขาเรียกอยู่แล้วคุณคุณไม่ต้องบอกคุณไม่ออกมาถแถลงข่าวคุณอยู่เงียบเงียบยิ่งเงียบยิง่ยงพังทนายบอกนี้นะออกเนี่ยสื่มอมวลชนรอยอยู่เนี่ยมันถือว่าเป็นด พุทเป็นนะเอาไปใช้ในศาลได้ว่ามายืนยันความเป็นสุดแล้วฝากศิลปินดาราด้วยนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะไอคอนเทนช่วยคนทําบุญเนี่ยทาได้มันดีแต่ทําให้จริงอย่าทาเพื่อสร้างตัวเองเพราะสร้างตัวเองแล้วไปได้ประโยชน์ทางอ้อมทางธุรกิจเนี่ยมันปลอมอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมสมมุตินะครับคอนเทนเนี่ยให้คนให้เงินคนเนี่ยฝากศิลปินดาราอีกเรื่องหนึง่งเวลาไปรับงานใครอย่ารับเงินสดทน,นายพูดแค่นี้นะเกม นะครับเพราะมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินมูลฐานความผิดฟอกเงินคือหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้และเงินพวกนี้มันก็จะไปแปลงอยู่3าส่วนไม่พะระกะเพชรหรือไม่ก็ตลาดหลักทรัพย์อันนี้ผมสมมตินะนะครับฉะนั้นเวลาศิลป,ปินดาราเนี่ยจะรับงานจากใครเนี่ยถ้าตรวจสอบก็ไม่ได้ไม่ได้มีบริษัททนายเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ขอให้รับเป็นสลิปโอนเงินมีหักหน้าที่จ่ายจดแบตให้เรียบร้อยเพื่อมายืนยันในศาลเพราะประเทศไทยเป็นระบบเก่าหานะครับอันนี้ฝากไว้นะ ค่ะพี่ขึ้เพราะนั่นที่เห็นเราไปคอนเฟิร์มให้แม่ตาก็ทเาว่าแจกจริงขอัญเขาเจ๊งค่ะสิงไปเลยเลยอ่ะพอดีว่าตอนนี้จะเขาถามมาในไลฟ์ว่าของขวัญที่แม่ตักให้เจนนี่วันนั้นสามแสนนะคะเขาถามว่าเอาแม่ตากเอากลับไหมซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็มั่นใจว่าเขาไม่เอากลับแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามารู้ภายภาคหลังก็คือมันเป็นเงินค่าตัวซึ่งมันคนละกรณีแล้วก็คนละประเด็นกันค่ะซึ่งเราก็ตอบตรงคําถามแต่หนูเองอ่ะก็พูดตามภาพที่หนูเห็นภาพที่หนูได้ยินก็คือหนูบอกว่าเนี่ย ถ้าเขาเอากลับนะเดี๋ยวให้เขาจิ้งไปเลยเราก็พูดให้มันดูเป็นกลางเพื่อรักษาน้าใจทั้งผู้ให้แล้วก็คนถามคือหนูก็พยายามทาหน้าที่ดีที่สุดแล้วในไลฟ์ตรงนั้นค่ะเพราหลายคนบอกว่าเอ้ยเวนคำพูดเรามันจะสูกอปากพอดน่นนัานนอันนั้นหนูว่ามันเป็นเรื่องของผลของการกระทําค่ะถ้าพี่เขาพิสูจน์ทุกอย่างว่าเขาไม่ได้กระทําความผิดหนูว่าศาลก็คงยุติธรรมแต่ถ้ามันพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเขาทําผิดจริงเขาก็ต้องได้รับโทษในสิ่งที่เขาทาค่ะ อันนี้เสริมนิดนึงนะผมผมต้องพูดทิ้งท้ายนะเดี๋ยวว่ามีทีมทนายอะไรไปตัดนะก็ยังยืนยันนะครับว่ากรณีเคสร้านทองเนี่ยแม่ตั๊กป่าเปียเนี่ยตามรัฐธรรมนูญนะครับยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับจนกว่าศาลสูงจะตัดสินถึงที่สุดนะครับวันนี้การพูดใดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับตามมาตราสามองนะแล้วก็เป็นประโยชน์สาธารณะตามวงเล็บสานะครับนั้นเสร็จก็ไม่ต้องแคปทนายอะไรไปตัดฟ้องทนายนะ บอกไว้แค่นี้นะครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในในฐานะที่เป็นทนายของฝ่ายผู้เสียหายนะครับเราเราเห็นว่านะครับอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะฮะแล้วก็ดาราศิลปินที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตลอดทั้งคนที่ถูกทำคอนเทนต์นะครับก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานหนึ่งนะครับที่จะพิสูจน์ได้ว่าทางคุณตั๊กกับป๋าเบียเนี่ยนะครับมีความผิดหรือไม่นะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นพยานหลักฐานที่สําคัญมาก นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับขอความร่วมมือนะครับอยากให้ออกมาให้การต่อเจ้าหน้าที่นะครับหรือติดต่อเข้ามานะครับเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนนะครับฝากฝากตรงนี้หน่อยนะครับค่ะคุณผค้ชมจากเรว่อของทางด้านที่อยู่บ้านซีเขามีการแบบมาโดนไปไล่โก้คือทางเรามีหลักฐานยืนยันอะไรไหมครับคือนี้ต้องต้องไปไล่ดูว่าเรื่องเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ย ได้ได้มาโดยปกติไหมเกินเกินกว่าวีชลทั่วไปหรือค่าจ้างปกติที่เขารับงานไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเป็นเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับศิลปินนะครับคนที่มาไลฟ์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ค้านะครับหรือผู้สัญญาหรือผู้ส่วนทางบริษัทกับทางคุณตาเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้เป็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเวลาบางครั้งเขามาไลฟ์เนี่ยนะครับไลฟ์หนึ่งรั้งเนี่ยเราไม่ได้ไปสามารถตรวจสอบได้ว่าที่ไปที่มาบริษัทเขาเส้นทางการเงินเขาฐานะของเขาเนี่ยนะครับมัน กลุ่มดาราหรือว่าเซเลบคนดําเหล่านี้นะครับเขาอาจจะดูเฉพาะเรื่องที่งานที่อยู่ต่อหน้านะครับอาจจะตรวจสอบได้ใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความรับผิด้วยเยี่พี่พี่พูดเรื่องหนึ่งเกือบลืมนะพี่ๆไลฟ์สดทางออนไลน์ทั้งหลายขายสินค้านะทุกท่านต้องรู้กฎหมายวินัยหนึ่งทนายฝากนิดนึงนะจะไลฟ์สดอะไรนะครับไปจดทะเบียนที่สคบด้วยกฎหมายบังคับนะครับมันเป็นธุรกิจ ขายตรงแล้วการตลาดแบบตรงเพราะถ้าคุณไม่โจดฝากไว้วันนี้นะคุณกําลังจะเข้าลักษณะของการกู้ระดมทุนโดยการช่อกงหรือไม่นะคุณกําลังเข้าลักษณะแชร์ลูกโซ่หรือไม่หรือมันจะเกมนะฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ไร์สดจะขายอะไรกันก็ขายได้นะอ่าฝากไว้นะอ๋อเขื่อนไหมถ้าถามว่าเขตไหมนะคะต้องต้องบอกว่าจะระมัดระวังตัวมากขึ้นทั้งเรื่องของการเอ่อ คบคนหรือเรื่องของการรับงานต่างๆค่ะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้จักการตรงเนี้ยต่อให้สนิทกันแค่ไหนเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงก็จะมาระมัดระวังตัวเองแล้วก็เซฟตัวเองให้มากขึ้นทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวรวมถึงเรืร่องของการรับงานด้วยค่ะนี่กับอลครับไม่กล้ารับงานเอออะไรแบบนี้ก็คือเราก็ยังคงดำเนิชีพต,ต่อไปทํางานต่อไปแต่ว่าอย่างที่พี่เจนี่บอกเนาะระมัดระวังมากขึ้น คือเราก็รับผิดชอบสังคมโดยการตรวจสอบให้มากขึ้นถึงแม้เราจะตรวจสอบไม่หมดแต่เราก็พยายาม,มที่จะตรวจสอบเท่าที่เราทาได้ในในฐานะของอาชีพของเราหนึ่งเราเป็นศิลปินบนเวทีบางทีเราเจอคนมากมายไม่รู้ว่าวันไหนเราจะ,ะเจออีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ต้องขอไปก่อนว่าแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเซฟมากที่สุดเพื่อแบบแฟนคลับแล้วก็แบบค<อ>นรอบข้างครับครันบผ็อในคณะี่ใหญ่ในาณะที่ใหญ่เลยนะขอตัดทิ้งคเลยนะในานะที่ใหญ่คุณบลว่า ตะนี้่พอมันเป็นแบบนี้แล้วต่อไปมันจะทำให้กลาหรือจริงหรือ่าทำงานลำบากขึ้นไหมถามว่าลำบากขึ้นไหมอันนี้มันก็เหมือนที่เจนี่บอกครับจากเนี้ยมันทําให้เรารู้สึกว่าสนิทกันไหมสนิทกันจริงเหมือนเดมนนี้พี่บอลมาหนูเป็นยังไงลูกหนูทำอะไรลูกสิทธิ์ค้าเป็นยังไงลูกมันต้องแบบว่าสวัสดีค่ะพี่บอลครอบต่อค่ทุกเนี้ยทีเนี้ยการรับงานอ่ะ ที่ได้เจ้าภาพติดต่อมาเออคุณบอลติดต่องานหน่อยเอ่อผมก็ไม่ค่าจะถามเอ่อเงินคุณสะอาดไหมครับเ <c oughs> <laughs> งนินเพราะมันมันไอ้การแล้วมามารู้สึกว่ามันก็ไม่เราไม่รู้จะถาม <c oughs> เขายังไงอะครับค่ะใ <c oughs> ช่ไหมใจถูกต้องถึ <c oughs> งบอกว่าโอเคไอ้ไอ้ส่วนที่ที่ต่อจากนี้ไปเราก็ต้องดูให้ดีแม้กระทั่งพี่น้องทุกคนหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับมันก็ต้องดูแล้วว่าดูตรวจสอบให้ดีนู่นนี่นั่นให้รู้สึกว่า นี่คือเคสตัวอย่างของเราละนี่คือเคสตัวอย่างของเรานะครับจากเนี้ยคัดกรองดูแลให้ดีแต่ถามว่าโอเคผมกับคุณตั๊กยังทํางานกันอยู่ไหมยังทํางานกันอยู่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะไม่ใช่ไม่ตั๊กนะบริบูรณ์นะตั๊กต้องถูกตรวจสอบไหมคุณตั๊กอันนี้ตรวจสอบเส้นทางเอที่ยวหมอนวดเมื่อกี้นักข่าวทั้งนี้ถามดีผมขำมากนะพี่ใหญ่ตรวง์การ พี่ใหญ่โทรวันแรกเลยพี่งานงอกเอาไงดีวะ <c oughs> <laughs> ถูกต้องถึงว่าทําไมวันนี้ผมถึงต้องออกมาไม่มีรายชื่อผมในสญญาสองคนแต่ว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์ <c oughs> บริสุทธิ์ผมรู้สึกว่าโอเคถึงแม้วันนี้มันกําลังเอ,อชุลมุนเรื่องทองเรื่องอะไรแต่ถามว่าผมก็เคยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในไลฟ์นะครับ <c oughs> แล้วอาจจะทําให้พี่น้องที่ผมเคยไลฟ์แล้วเข้ามารู้สึกว่าเชื่อถือติดตามอันนี้กราบขอโทษ ผมกลับขอท่านรับใตรงนี้เลยต่อจากนี้ท่าคนคงไม่ได้เห็นแบบนี้อีกแล้ว<อ>ผมบอกเลยว่ามันคงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจะทําอะไรต่อจากนี้ผมทีงาบริษัทครับพี่ปิศาจครับช่วยเช็คอันนี้ให้ผมหน่อยครับดูอันนี้ผมหน่อย <c oughs> นั่นแหละครับผมกลับข <c oughs> อโทษจากใจจริงๆนะครับคุณนารเรื่องการเช็คเงินทางการเงินว่าแบบเงินสะอาดไหมเงินสดโปรไหมในทางกฎหมายในทางกระบวนการการะบวนการอะไรเช่นยากมากแล้วเป็นวิธีการไหนที่เราสามารถเช็คได้ม ง่ายคนที่ราทยิ้มฝากบอกพี่ๆนักข่าวเลยง่ายมากเวลาเราไปสัมภาษณ์เอกสคสที่มันอาจจะเป็นนะพวกฟอก,กเงินนะสมมุตินะเอาเป็นว่าสมมุติเรามีเงินเดือนเดือนละสามหมื่นแต่เรามีทรัพย์สินหรือการใช้เงินในแต่ละชิ้นด้วยจํานวนอะถ้าเดือนละแสนเนี่ยมันหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้เอาดอกนี้ก่อนพยานหลักฐานดอกนี้ก่อนคุณต้องไปดีแค่ก่อน,เว,อนเวลาเวลาสอบปากคำเวลาเบิกความในศาลเนี่ยว่าเอยเงินเดือนสามหมื่นทําไมใช้เงินเดือนละแสนอีกเจ็ดหมื่นมา่างไหน แต่เราสังเกตว่าเวลาไปขอเสเตทเมนตตามแบงก์เนี่ยมันยากเพราะแบงก์เนี่ยเขาก็เซฟโปรเทคลูกค้าเขาแต่พฤติการของคดีพฤติกรรมนะแล้วก็พยานตา่างๆพยานบุคคลพยานวัตถุพยานหลักฐานหรือออนไลน์ทั้งหมดที่คุณแสดงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเวลารวยให้รวยแบบเงียบๆถ้าจนเนี่ยให้จนดังๆคนจะได้สงสารนะไปช่วยถ้ารวยแบบดังๆเกมทุกรายฉะนั้นถึงแม้จะเช็คสเตทเมนไม่ได้เช็ควิถีชีวิตได้ใช่ไหม ดังนั้นเสร็จถ้ามีเงินเดือนสามหมื่นใช้แสนหนึ่งก็ดีแคร์ให้ได้ถ้าดีแคร์มไม่ได้ก็ไม่มีหลักฐานมาอ้างประกอบนะครับก็เรียบร้อยท่านนายกาท่านเอาแน่นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างก็จะพูดก่อนศิลปินดาราเนี่ยที่ไปไลฟ์สดอะไรในขายของขายตรงเนี่ยทนายห่วงกฎหมายลูกโซ่นะครับผู้ยืมเงินเพื่อการชอร่อกงเพราะการไลฟ์สดขายของเนี่ยถือว่าเป็นการขายตรงไอขายตรงเนี่ยเรากงจะเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งมันมหากรรม3 d ดีอะไรเราเห็นกันมาแล้วนะครับปลกอะไรเนี่ยเราเห็นกันมาหมดแล้ว ฉะนั้นเสร็จเนี่ยก็ให้ไปจดทะเบียนด้วยนะพวกไฟ์สดขายตรงกับสองเนี่ยเงินเวลาเขารับมาพวกนี้นะครับเวลาอย่ารับเป็นเงินสดให้รับโดยผ่านสลิปเพราะเวลาประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาถ้าเกิดเขาตรวจสอบมาจะได้แจ้งได้ว่าสุจริตรับมาเพราะไปทํางานโดยสุจริตนะแล้วก็เส้นทางการเงินเนี่ยถึงแบงก์เขาจะส่งช้าส่งให้ศาลส่งให้าการช้าเนี่ยแต่พฤติการใช้เงินหรือมีทรัพย์สินเกินเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ถูกตั้งข้อสงสัยซึ่งตอนนี้ผมก็สงสัยว่าเซฟอยู่ไหนแล้วกระเป๋ากะแก๊ปนั้นไปอยู่ได้ไงแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าหลังจากนี้หนูเองก็ยังคงมีงานค้างที่แบบต้องไปไลฟ์สดกับพี่ๆเจ้าของแบรนด์ที่จ้างหนูไว้ตรงนี้ค่ะก็มีทั้งเพื่อนอินฟลูเอนเซอร์ที่ฝากถามมาแล้วก็ไหนๆก็พิจารณายืนอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆสื่ออยู่ตรงนี้ก็เลยจัดถามว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าสมมติว่าต่อไปในทุกๆการทํางานเราจะมีสัญญาที่ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ามันเกิด กรณีแบบนี้เหมือนทางเจ้าของแบรนด์เขาทำความเสียหายทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยที่พวกเราไม่รู้ตรงนี้เราทำสัญญาได้ไหมว่าเราคือไม่เกี่ยวข้องและคนจ้างเนี่ยต้องรับผิดชอบทุกอย่างอะไรเงี้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมคะคืออดีน้องถามดีเดี๋ยวจะทำเป็นสัญญาแพทเทิร์นไว้ให้เลยต่อไปใครจะไปรับงานงที่ไหนนะไม่ได้เกี่ยวข้อขงกับการความเสียหายของคนที่จ้างเราไม่รู้ว่าเงินเขาบริสุทธิ์ <ừ. S 2> หรือสกป,ปรกอ่ะนะเงินฟอกหรือไม่ทําผิดกฎหมายมาอย่างไรอย่างเงี้ยนะเดีย๋ยวจะมีสัญญาเดี๋ยวทางทีมทนายเนี่ยจะช่วยกันระลงทิดไม่ว่าจะเป็น สำนักผมิษสาธารณประโย์หรือของชายพัฒนะแล้วของอาจารย์เดชาอะไรทุกคนก็ <c oughs> เดี๋ยวจะช่วยเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดกรณีแบบนี้อีกนะครับจะเป็นดีน้องถามดีเดี๋ยวสร้างเป็นแพทเทิร์นว้ให้เลยก็จะต้องกําหนดเงื่อนไขบังคับก่อนบังคับหลังระยะเวลาทำลายกันเลยนะครับการรับเงินชอบไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับขอบคุณทานทราบเดี๋ยวปคบอยู่ตรงไหนครับเนี่ยาั